ถ้าจับตรงนี้ปั๊บมันจะไม่หัดมือเห็นปะ ต้องจับมุมนี้ แล้วก็ ก่อนหยอดคนทุกครั้งด้วยแป้งมันนอนก้นคน เวลาใส่แป้งนะใส่ครึ่งกาพออย่าใส่เต็มมันหนักมือมันถือแป้งอยู่ล้นด้วย แล้วก็คน อ่าพอคนเสร็จนะวิธีหยอดแป้งของผมเนี่ยจะไม่สาดแป้งแบบนี้ มือใหม่เนี้ยเปลืองแป้ง วิธีหยอดก็คือนี่คือเขย่านะ วิธีเขย่าก็คือ ให้แค่นี้ อย่าให้ล้น เนี่ยให้แล้วขอบแค่นี้พอเห็นไหม แล้วขอบตีดนึงอ่ะ เต็มพอดีเลยก็ได้ไม่เป็นไรนะ นะแค่อย่าให้ล้นอย่าให้ดูนะ เนี่ยอย่างเงี้ย เยอะไป แค่นี้พอ เห็นไหมแค่นี้ เห็นไหมแค่นี้ถ้าหากว่าหยอดแล้วเกิดกระทะเอ่อแป้งเนี่ยดังท่าๆเลยนะ ให้รีบเลย เพราะเราลงแป้งไปแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว ต้องรีบเลยรีบหยอดรีบเขย่า ถ้าดังท่าๆเลยนะถ้าดังอย่างเงี้ยยังโอเคอยู่ถือว่าปกติไม่ดังมาก เห็นไหมเห็นไหมอ่าเห็นไหม อ่ะทีนี้เราก็ยกเขย่า การยกคือยกออกมาข้างนอก อย่างนี้ ดูนะ ดูนะอ่าแกว่งแกว่งแกว่งนิดนึงเอียงด้วยแกว่ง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 เอียงด้วยเอียงนิดนึง เห็นไหมแค่นี้พอไหมแกว่งแกว่งแกว่งแค่นี้เอียงนิดหน่อยถ้าแป้งไปก็แกว่งแกว่งแค่นี้อ่ะ เสร็จแล้วปุ๊บนะต้องดูแป้งนะ ต้องให้แป้งเหลือประมาณนี้เห็นไหมเหลือประมาณนี้หลุมประมาณนี้นะเห็นไหม อย่าให้น้อยกว่านี้ถ้าน้อยกว่านี้ปุ๊บหยอดแป้งปั๊บเนี่ยหยอดตรงหน้าปุ๊บเนี่ย มันจะหน้ามันยุบด้วยแล้วก็ความหวานเยอะไปด้วย ให้เหลือประมาณนี้พอแต่แล้วปุ๊บลองหยอดตัวหน้าไว้ให้เต็มพอดีแค่นี้ เห็นไหม ให้เต็ม ดูไหมดูว่าดูเบ้าเอ่อดูแป้งเห็นไหมเนียนไหม อ่าเนี่ยคือความร้อนที่พอดีความร้อนอย่าให้ร้อนจัด ถ้าความร้อนจัดปุ๊บแป้งจะไม่เป็นแบบนี้แป้งจะเป็นรูๆนั่นคือความร้อนเกินไปนี่ แล้วก็หยอดตัวหน้าเต็มแบบนี้ เวลาหยอดเนี่ยก็คือหยอดทีละแถวแถวนอกก่อนแล้วค่อยวนมาแถวในถ้าหยอดสลับไปสลับมาเนี่ยปุ๊บเดี๋ยวจะงง